ณ เมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ที่โอบล้อมด้วยขุนเขาที่สวยงาม ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่อว่าการัน เขามีน้องชายคนหนึ่ง ชื่อว่าการุณ ทั้งสองมาจากตระกูลที่ร่ำรวย เรียกว่ากินชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่หมดสิ้น แต่สองพี่น้องนี้อยู่คนละเมือง นานๆการุณจะแวะมาหาพี่ชายสักครั้ง โดยว่าหนทางนั้นไม่ใช่ใกล้ๆเลย เป็นที่รู้กันว่าสองพี่น้องนี้รักกันมาก แม้จะอยู่ห่างกัน แต่ก็พยายามหาเวลาพบปะกันอยู่เสมอ นอกจากพวกเขาจะร่ำรวยแล้ว เขายังเป็นผู้ใจบุญสุนทานอีกด้วย จึงเป็นที่เคารพรักและนับถือของทุกคน ตั้งแต่ยาจกไปจนถึงพ่อค้าประชาชน ที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขา การุณผู้น้องนั้นแต่งงานนานแล้ว และรักกันมาก ไปไหนมาไหนก็ต้องไปด้วยกันตลอด ส่วนการันผู้พี่ก็แต่งงานไปก่อนหลายปี แต่ทั้งสองยังไม่มีบุตร อยู่มาวันหนึ่ง การุณผู้น้องอยากไปเยี่ยมพี่ชาย แต่เนื่องจากหนทางนั้นค่อนข้างไกล จึงไม่อยากให้เมียลำบาก เขาจึงขอไปคนเดียว พร้อมกับข้ารับใช้หนึ่งคน ใจจริงอยากพาภรรยาไปด้วย แต่เกรงว่าภรรยาจะลำบาก จึงให้อยู่เฝ้าบ้าน ข้าขอให้ท่านพี่ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงข้า จ้ะ แล้วพี่จะรีบกลับมาหาเจ้านะ พูดจบ การุณก็จุมพิตภรรยาเบาๆอย่างทนุถนอม ก่อนจะก้าวเดินออกจากประตูบ้านไป เขาเดินทางด้วยม้าคู่ใจ พร้อมบ่าวรับใช้หนึ่งคน แต่เมื่อไปถึงชายป่า จู่ๆการุณก็เกิดคิดถึงภรรยาขึ้นมา เขาจึงบอกให้บ่าวรับใช้ รออยู่บริเวณนั้น ตนจะรีบไปลาภรรยาอีกครั้ง เพราะคิดถึงเหลือเกิน บ่าวรับใช้ก็ทำตาม รอเจ้านายอยู่ที่ชายป่า การุณควบม้ากลับไปที่บ้าน ด้วยหวังว่าจะจูบลาภรรยาอีกสักครั้ง เพราะกว่าตนจะกลับมาก็คงอีกหลายวัน ครั้นพอขึ้นไปบนเรือน แล้วผลักประตูเข้าไป เขาก็แทบไม่เชื่อสายตาตนเอง เมื่อพบว่าภรรยาสุดที่รักนั้นกำลังพลอดรักอยู่กับชายชู้บนเตียงยังไม่อายฟ้าดิน การุณโกรธจนเลือดขึ้นหน้าที่ภรรยาไม่มีความซื่อสัตย์ ทั้งที่ตนก็รักและภักดีมาตลอด ตอนนี้เขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะโกรธมากจนลมออกหู เขาชักดาบออกมาจากฝัก แล้วบั่นคอทั้งสองตายอย่างน่าอนาถ ก่อนจะเดินจากไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจตลอดทาง ครั้นเมื่อไปถึงบ้านพี่ชาย เขาก็ยังคงเศร้าโศกเสียใจ ข้าวปลาไม่กิน เอาแต่นั่งซึม จนพี่ชายรู้สึกเป็นห่วง เมื่อถามน้องชายว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็เอาแต่ส่ายหน้า พี่ชายจึงยังไม่อยากรบกวน พี่ชายผู้รักน้องชายมาก พยายามทุกวิถีทางที่จะให้น้องชายมีรอยยิ้ม ทั้งจ้างการละเล่น การแสดงตลกโปกฮา และหานางรำสวยๆมารำให้ดู รวมถึงปรนนิบัติพัดวีเอาอกเอาใจ แต่ก็ไม่ทำให้น้องชายนั้นหายจากอาการเศร้าโศกเสียใจได้เลย การันคิดอยู่นานก่อนจะอุทานออกมาว่า ข้ารู้แล้วว่าจะทำยังไง เจ้าไปล่าสัตว์กับพี่นะการุณ เจ้าชอบล่าสัตว์นี่นา ท่านพี่ ข้าขอไม่ไปดีกว่านะ ข้าไม่มีกระจิตกระใจ จะทำอะไรเลยในตอนนี้น่ะ แผนนี้ไม่สำเร็จอีก พี่ชายจึงปล่อยให้เขาพักผ่อนอยู่ที่บ้านพักกับบ่าวคนสนิท ซึ่งเป็นบ้านพักที่อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหลังใหญ่ ที่ภรรยาหรือพี่สะใภ้ของเขาพักอาศัยอยู่ แต่ระหว่างบ้านทั้งสองหลังนั้น มีสวนหย่อมขนาดย่อมกั้นขวางอยู่ ในขณะที่การุณมาถึงบ้านหลังนี้ เขาก็ยังไม่ได้แวะไปหาพี่สะใภ้แต่อย่างใด เนื่องจากพี่ชายเห็นว่า เขาอยู่ในอาการเศร้าโศก จึงให้พักผ่อนเงียบๆไปก่อน จะได้ไม่มีใครรบกวน พี่สะใภ้จึงไม่รู้มาก่อนว่า บัดนี้น้องชายสามีได้มาพักอยู่ที่บ้านพักหลังดังกล่าว บ่าวคนสนิท พยายามนำอาหารการกินมาให้กับเจ้านายได้รับประทาน แกก็ได้กินเองทุกที เพราะเจ้านายไม่แตะอาหารเลย ดื่มเพียงน้ำเปล่าเท่านั้น คืนนี้การุณออกไปล่าสัตว์กับบ่าวรับใช้อีกหลายคน โดยไม่รู้เลยว่าระหว่างที่เขาไม่อยู่บ้านได้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ยังคงล่าสัตว์อย่างเพลิดเพลิน ส่วนน้องชายก็นอนไม่หลับ ออกมายืนชมจันทร์ที่ระเบียงห้องที่หันหน้าไปทางบ้านหลังใหญ่ และสามารถมองเห็นทุกอย่างได้ในบริเวณสวนหย่อมแห่งนั้น ในขณะที่เขากำลังยืนชมจันทร์อยู่นั้นเอง พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เดินออกมาจากบ้านหลังใหญ่ที่พี่สะใภ้พักอยู่ การุณพยายามหาที่หลบมุมเพื่อไม่ให้คนในเงามืดนั้นเห็นได้ และเขาก็ตั้งใจเพื่อที่จะดูว่าคนในเงามืดนั้นเป็นคนดีหรือคนร้าย การุณซุ่มดูอยู่สักครู่ ก็มีเงามืดอีกคนหนึ่งเข้ามาสมทบ โดยคนหลังนั้นเข้ามาทางประตูหลัง ซึ่งเป็นประตูแคบๆ ก่อนที่ทั้งสองจะจูงมือกันเข้าไปในศาลากลางสวน แต่ก่อนที่จะเดินเข้าไปนั้น คนทั้งสองก็ได้นำผ้าคลุมศีรษะออก เผยให้เห็นใบหน้าอย่างชัดเจน เป็นชายและหญิง ซึ่งฝ่ายหญิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือพี่สะใภ้ของเขานั่นเอง ส่วนฝ่ายชายรูปร่างกำยำที่แอบลักลอบเข้ามาทางประตูหลังนั้น เขามิอาจทราบได้ว่าเป็นผู้ใดกันแน่ แต่เมื่อดูจากการกระทำที่ทั้งสองปฏิบัติต่อกันนั้น ทั้งจับมือถือแขน โอบกอดกันและจุมพิตกันนั้น คงเดาได้ไม่ยากนัก ทำให้เขารู้สึกสงสารพี่ชายมาก เขาไม่คิดมาก่อนว่าพี่ชายจะมาเจอเรื่องบัดสีเช่นตัวเขา ชายหญิงคู่นั้นหายเข้าไปในศาลากลางสวน และพลอดรักกันอยู่ครู่ใหญ่ จึงพากันออกมาและแยกย้ายกันไป ซึ่งการุณก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้น ทำให้เขารู้สึกปลงตก ว่าตนไม่ใช่ผู้เดียวที่ถูกหักหลัง ขนาดพี่ชายที่ขึ้นชื่อเรื่องรักครอบครัวมาก และรักเมียที่สุดยังถูกหักหลังได้ ชายหนุ่มถอนหายใจเฮือกใหญ่ด้วยความโล่งอก ก่อนจะเรียกหาอาหารจากบ่าวคนสนิทเพื่อมารับประทาน และเขาก็กินได้เยอะมาก หน้าตาดูเบิกบานขึ้น จนบ่าวคนสนิทแปลกใจ และเมื่อพี่ชายกลับมาจากล่าสัตว์ เห็นน้องชายดูสดชื่นเบิกบาน แถมกินข้าวได้เยอะอีก จึงอดที่จะถามน้องชายไม่ได้ ว่าทำไมเขาดูสดชื่น ทั้งที่เมื่อวานยังเศร้าโศกอยู่เลย จึงได้ถามถึงเรื่องเศร้าของน้องชายว่าเกิดอะไรขึ้น น้องชายก็บอกไปตามความเป็นจริงทุกอย่าง พี่ชายสงสารน้องชายมากที่ถูกเมียนอกใจ สมแล้วที่น้องชายได้บั่นคอสองคนนั้นทิ้งเสีย เมื่อรู้แจ้งเรื่องสาเหตุความเศร้าของน้อง พี่ชายจึงอยากรู้สาเหตุที่น้องชายหายเศร้าอย่างรวดเร็วว่าเกิดจากสาเหตุใด ไหน เจ้าลองบอกข้ามาสิว่าเหตุใด เจ้าถึงได้ดูร่าเริงมากขึ้นกระทันหันเช่นนี้ ฝ่ายน้องชายอึกอัก หากบอกพี่ชายไป มีหวังพี่ชายต้องมีปัญหากับพี่สะใภ้แน่ๆ จึงบอกกับพี่ชายไปว่า ข้าไม่อาจบอกพี่ได้ ขออย่าบังคับข้าเลย ยิ่งพูดแบบนี้ข้ายิ่งอยากรู้ บอกข้ามาเถิด ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พี่ชายเอ่ยเสียงแข็งอย่างต้องการคำตอบ และจ้องหน้าน้องชายยังไม่ละสายตา น้องชายรู้สึกอึดอัด กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่สุดท้ายก็ทนเสียงรบเร้าจากพี่ชายไม่ไหว จึงจำต้องบอกความจริงกับพี่ชายทั้งหมด ตามความเป็นจริงที่ตนได้เห็นกับตา ฝ่ายพี่ชายเมื่อรู้ดังนั้นก็เสียใจมาก เขาเชื่อว่าน้องชายพูดความจริงทุกอย่าง เพราะรู้ดีว่าน้องชายไม่ใช่คนโกหก แต่ก่อนที่เขาจะลงโทษหญิงชั่วคนนี้ เขาขอดูให้เห็นกับตาอีกสักครั้ง สองวันต่อมา การันบอกกับภรรยาว่า ตนจะออกไปล่าสัตว์อีก แต่คราวนี้คงค้างสองคืน ภรรยาก็รับทราบ และเมื่อเขาและคนติดตามไปถึงชายป่า เขาก็สั่งให้คนติดตามทั้งหมดรออยู่ที่นั่น ห้ามไปไหนจนกว่าเขาจะกลับมา แล้วการันก็แอบเดินทางย้อนกลับมาที่บ้านพัก ของน้องชายเพื่อจะแอบดูความเคลื่อนไหวของคนในบ้านหลังใหญ่ และเขาก็ได้เจอจริงๆ เป็นอย่างที่น้องชายว่าไว้ทุกอย่าง การันเสียใจมากที่เมียอันเป็นที่รักแอบสวมเขาให้เขา ซึ่งนี่คงไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอน การุณสงสารพี่ชายจับใจ ไม่รู้จะปลอบยังไง จึงชวนพี่ชายออกไปนอกเมืองเพื่อสงบสติอารมณ์ พี่ชายจึงได้แวะไปบอกกับลูกน้องที่รออยู่ที่ชายป่า ว่าให้กลับมาบ้านก่อน เขาจะไปธุระกับน้องชาย สองพี่น้องออกเดินทางด้วยเท้าไปเรื่อยๆ โดยคืนนี้เป็นคืนเดือนหงาย จึงมีแสงสว่างเพียงพอที่จะเดินทางในช่วงกลางคืน ทั้งสองเดินไปถึงหุบเขาแห่งหนึ่ง ก็ต้องตกใจกับเสียงอะไรบางอย่าง จนแผ่นดินสั่นสะเทือน ทั้งสองคนรีบวิ่งหาที่หลบ โดยวิ่งไปหลบที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และเขาก็ได้เห็นยักษ์ตนหนึ่งผุดขึ้นมาจากดิน โดยที่ในมือยักษ์นั้นถือผ้าอบไว้ในมือไม่ยอมห่าง และเมื่อเห็นมันตรงเข้ามาที่ต้นไม้ใหญ่ที่ทั้งสองหลบอยู่ สองพี่น้องจึงรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ทันที ทั้งกลัวจนขาสั่นไปหมด แอบหลบอยู่บนต้นไม้อย่างเงียบๆ สายตาก็จับจ้องไปที่ยักษ์ร่างใหญ่ตนนั้นตลอดเวลา จนกระทั่งยักษ์ตนนั้นกลายร่างเท่ากับคนธรรมดา แล้วมานั่งลงใต้ต้นไม้ ก่อนจะนำผ้าอบออกมาวางไว้ในมือ แล้วค่อยๆเปิดมันออกมาอย่างช้าๆ ด้วยสายตาที่หวานหยดย้อย และมีความสุขกับสิ่งที่กำลังจะปรากฏจากผ้าอบนั้น ในไม่ช้า หญิงสาวผู้งดงามก็ก้าวออกมาจากผ้าอบนั้น นางคือหญิงงามที่ถูกยักษ์จับไว้ในผ้าอบ และนำนางออกมาเมื่อมันต้องการเท่านั้น แล้วยักษ์ตนนั้นก็ได้เสพสมอารมณ์หมายตามที่ต้องการ ก่อนจะเพลียหลับไปบนตักของนางนั่นเอง หญิงงามตนนั้นก็เอนกายพิงต้นไม้ใหญ่ หวังจะพักสายตาสักครู่ แต่แล้วนางก็มองขึ้นไปเห็นชายสองคนที่นั่งตัวสั่นอยู่บนต้นไม้ จึงกวักมือเรียกให้เขาลงมา สองคนนั้นไม่ยอมลงมา นางจึงบอกว่าจะปลุกยักษ์ให้มากินทั้งสอง หากไม่ยอมลงมาหานาง สองพี่น้องไม่มีทางเลือก จึงค่อยๆลงไปหานางอย่างเงียบๆ แล้วนางก็ขอให้ทั้งสองยอมเป็นสามีเสีย มิฉะนั้นจะปลุกยักษ์ให้มากิน ไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก ทั้งสองก็ไม่มีทางเลือกจึงยอมเป็นสามีนางตามที่นางต้องการ หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้น นางจึงได้ขอแหวนจากทั้งสองพี่น้องคนละวง ซึ่งทั้งสองก็สวมแหวนติดตัวมาคนละวงพอดี จึงได้ถอดให้นางไป นางงามคนนั้นหยิบพวงร้อยแหวนออกมาจากย่าม ขึ้นมาโชว์แล้วบอกว่า แหวนหนึ่งวงเทียบเท่ากับผู้ชายหนึ่งคน เพราะทุกครั้งที่นางนอนกับผู้ชาย นางจะขอแหวนคนละวง จนตอนนี้ รวมของพวกเขาสองพี่น้อง ก็ครบร้อยพอดี นางพูดไปก็ยิ้มไปอย่างมีความสุข สองพี่น้องมองหน้ากันอย่างอ่อนใจ นี่แหละนะ ผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอในราคะ หามีแต่ผู้ชายไม่ ผู้หญิงก็ยิ่งร้ายกว่าอีก ตอนนั้น ยักษ์ที่กำลังหลับไหลก็ละเมอออกมา นางจึงรีบบอกให้สองพี่น้องรีบหนีไป ก่อนจะเข้าไปหายักษ์ตนนั้นที่ใต้ต้นไม้ สองพี่น้องพากันเดินกลับบ้าน โดยรู้แล้วว่า ผู้หญิงนั้นไม่มีความซื่อสัตย์เลยแม้แต่น้อย ดูอย่างหญิงงามคนนั้น ขนาดยักษ์มันร้ายกาจขนาดไหน นางยังหาทางแอบเล่นชู้ได้ เขาจึงปลงตกและคิดว่า หากต้องการหญิงที่ซื่อสัตย์มาทำเมีย คงหาได้ยากนัก หากหญิงนั้นคิดจะทำแล้ว ไม่มีใครจับได้แน่นอน เมื่อกลับถึงบ้าน การันก็บอกกับภรรยาว่าเขารู้เรื่องที่ภรรยานอกใจ และเห็นกับตาตนเองด้วย จึงได้เลิกกับภรรยาและไล่นางออกจากบ้าน โดยไม่คิดจะแต่งงานใหม่อีกเลย ทั้งนี้เขาไม่อยากทำร้ายนางมากกว่านั้น แต่ก็ไม่อยากสร้างบาป สร้างกรรม จึงหันมาสร้างความดีต่อไป โดยไม่คิดจะมีครอบครัวอีก ส่วนน้องชายก็เช่นกัน เขาก็ได้บวชตลอดชีวิต ทรัพย์สมบัติก็ยกให้สาธารณะทั้งหมด ตัวเขาขออุทิศตนให้แก่พระพุทธศาสนาตลอดไป ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ